เผ็ดแบบแสบตูดไปเลยป้ายุ้ย
ฉันเป็นคนขายไม่ได้เป็นคนเสิร์ฟ ฉันก็ไม่ได้งอให้กิน
ฉันว่านะปากแม่ค้าน่าจะเผ็ดกว่าพริกอีก
จะตูดก็ตูด จะไส้ก็ไส้ จะแดกไหม ฉันไม่ขายเว้ย
เออ เอามาลองชามหนึ่ง
ป้ายุ้ยเอาเย็นตาโฟชามหนึ่งค่ะ
ไปนั่งรอ
เราต้องจดไหมอะคะ
จะจดทำไม ป้าอายุเยอะละ สายตาก็ไม่ดี อ่านก็ไม่ออก ไม่ต้องจด ไปนั่งรอเดี๋ยวค่อยถาม
ค่ะ
โอ้ป้ายุ้ยไม่ลากใส่หัวผมเลยอะ
จะกินไหม
กระแทกอะไรขนาดนั้นน่ะ
ป้าสั่งได้ยังอ่ะหิวแล้วเนี่ย
จะกินอะไรว่ามา
เอาเส้นใหญ่โฟเผ็ดมากๆเผ็ดแบบแสบตูดไปเลยป้ายุ้ย
เคยกินหรือไง
ไม่เคยอ่ะแต่ว่าหนูชอบกินเผ็ดๆ
มันเผ็ดมากนะ ฉันเตือนแล้วนะ
โอ้นั่นแหละป้า ตามนั้นแหละ
ป้าขอน้ำแก้วดิ
น้ำอยู่นู่น ไปตักเอาเอง อยู่คนเดียวไม่เห็นหรือไง ได้แล้ว
เอาป้าทำไมป้าไม่เสิร์ฟให้อ่ะ
มาเอง
โหที่ผู้ชายทำให้เลย
ฉันเป็นคนขายไม่ได้เป็นคนเสิร์ฟ คนต่อไปเอาอะไร ตอนโน้นน่ะ
อืม เผ็ดมากป้ายุ้ยป้ายุ้ยทำยังไงให้มันเผ็ดขนาดนี้เนี่ย
สั่งแสบตูดไม่ใช่เหรอ
โหเผ็ดขนาดเนี้ยใครมันจะไปกินได้ปากพังพอดีแสบกระเพาะพอดีอ่ะไม่กินเหล้า
อาจ่ายตังค์ด้วย
ไม่
ใช้ไม่ได้เลยก็สั่งแสบตูดมันก็ต้องเผ็ดอย่างนี้สิเตือนแล้วไม่ฟังไอ้หนูคนนี้วันหลังอย่ามากินนะร้านฉันขายเย็นตาโฟบอกอยู่แล้วเมนูก็บอกว่าแสบปากแสบคอแสบตูดสั่งก็สั่งไม่เป็น
ป้าเก็บตังค์
สี่สิบ
เอามาเก็บตังค์ดิ
มาจ่ายที่นี่สิ ไม่เห็นเหรอไงว่าอยู่คนเดียวอ่ะ
อ่า
ยืนบื้อทำไม เอาชามไปเก็บ
ฮะ เอาชามไปเก็บด้วยเหรอ
ก็ฉันบอกว่าฉันอยู่คนเดียวโต๊ะนู้นเขารอก๋วยเตี๋ยวอยู่
ป้า ถ้าร้านป้าไม่อร่อยนะผมว่าไม่กินหรอกอะไรเนี่ยให้ลูกค้าเก็บชามด้วย
ฉันก็ไม่ได้งอให้กิน รอแป๊บ
คุณป้าคะหนูเอาเย็นตาโฟเส้นเล็กไม่ใส่ถั่วนะคะ
ทำไม่เป็น จะสั่งยุ่งให้มันยุ่งยากทำไม สั่งเล็กโฟก็จบ
ส่วนของหนูเอาเล็กโฟเผ็ดแบบเนอร์สลี่ค่ะ
เนสลงเนสลี่อะไร ฉันไม่รู้จัก
ล้อเล่นค่ะเอาแบบความเผ็ดแบบแสบปากก็พอแล้วกันค่ะ
ฉันเป็นเพื่อนเหรอ ตกลงจะเอาแสบอะไร
แสบปากค่ะ
ก็แค่นั้นแหละ
ฉันว่านะปากแม่ค้าน่าจะเผ็ดกว่าพริกอีก
แต่ป้าร้านเนี้ยปากคือแบบ แซ่บ
โอ้ใช่แซ่บมากได้ยินมานะว่าปากเขาแซ่บมากอยากลองให้เขาด่าสักทีนึงอะ
ลองไปแย่
ไปดิไปลองดิ
นี่มาแล้วเย็นตาโฟป้ายุ้ย มีเลือกระดับความแสบด้วยเอาแสบอะไรดีมีปากพุงไส้ตูด
พี่เนี่ยก็เอาตูดไปเลย
ไม่เอาป้าสั่งหน่อยครับเอาตูดผสมไส้แล้วกันผมอยากกินสองอย่างพร้อมกัน
ตูดผสมไส้ไม่มีจะตูดก็ตูดจะไส้ก็ไส้ ฉันทำไม่เป็นหรอก
งั้นเอาพุงก็แล้วกันนะคะ
ผมเอาสี่อันผสมกันหมดเลยแล้วกันครับอยากลองชิม
ไอ้หนู ก็บอกไม่มี ไม่ทำให้ออกไปเลยไม่ต้องกิน
โอ้โดนด่าแล้วไม่กินละปะ
จริงไปดิ เอาไม่กินหรอ
เอากินกินกินก็ได้กินก็ได้นั้นนั้นเอาตูดมาสองจานก็ได้ครับแต่ผมเอาเส้นผสมนะ เอาเส้นเส้นเล็กกับเส้นใหญ่ผสมกันแล้วก็น้ำขอขลุกขลิกครับไม่เอาเยอะนิดเดียวพอ
จะแดกไหม
โอ้ยหมายโอ้ my god โอ้ my god กินครับกิน
กูไม่ทำ
อุ้ยอุ้ย เอาเส้นเล็กละกันครับ
เอาใหญ่โฟ
ใหญ่ใหญ่โฟอะไร
แสบปาก
แสบปาก
เล็กสองครับเส้นเล็ก
เส้นเล็ก
พุงกับตูดครับผมเอาตูด ขอเผ็ดเผ็ดครับ
ขอใส่ลูกชิ้นเยอะๆ
เดี๋ยวไม่ได้ถามเส้นอะไร
เปลี่ยนเป็น
เอาเส้นเล็กค่ะ
ไม่ได้ถามเอาเส้นอะไร
เส้นใหญ่ครับ
เส้นเล็กเส้นใหญ่ก็แค่นั้นแหละ
ลูกชิ้นเยอะๆนะครับ
พิเศษแล้วกัน แสบปากแสบพุงแสบตูดมาเอาของ
เผ็ดมาก อร่อย อร่อยแต่เผ็ดมาก อร่อยมาก
เย็นตาโฟ ป้ายุ้ย แม่ค้าจ๊ะที่ร้านนี้ขายแต่เย็นตาโฟเหรอจ๊ะ
มีป้ายอ่านเอา จะสั่งไม่สั่ง
มีมีเมนูไหมจ๊ะ
เร็ว
งั้น ฉันเอาเส้นใหญ่เย็นตาโฟ แสบพุงแล้วกันนะ เอางี้ขอน้ำเยอะๆนะจ๊ะ
น้ำเยอะๆไม่มี จะกินก๋วยเตี๋ยวน้ำไปกินร้านอื่นร้านนี้ไม่ขาย
นี่แม่ค้า ฉันสั่งเย็นตาโฟใส่น้ำเยอะๆแม่ค้าก็แค่ใส่น้ำเยอะๆให้ฉันแค่นั้นเองไม่เห็นต้องพูดอะไรเยอะขนาดนี้เลย ฉันน่ะไม่ได้มาขอกินฟรีนะฉันเสียเงินนะ
แต่ฉันทำไม่เป็นน้ำเยอะๆอ่ะ
แม่ค้านี่ยังไงนะไปกินรังแตนมาจากไหนมาใส่อารมณ์มากับลูกค้าเนี่ยมันใช้ได้เหรอพูดอย่างเงี้ยอยากมีเรื่องไงฮะ
เรื่องของฉัน
ฮะ
จะไม่กินก็ออกไป
จะขายไหม
ฉันไม่ขายเว้ย
อย่างเงี้ยอยากมีเรื่องไง
หุยมีมวยแล้วมีมวยแล้ว หุยซัดเลยป้าซัดเลยซัดเลยกำลังมันเลยเนี่ยป้า
ฉันก็ไม่ได้อยากกินหรอกแม่ค้าอย่างเงี้ยไปกินรังแตนมาจากไหนก็ไม่รู้ไอ้แสบอะไรเนี่ยฉันไม่อยากกินทั้งนั้นแหละ
ขวามันซ้าย
เอาเลยป้าเอาเลย
ก็ฉันจะขายแบบเนี้ย มันเรื่องของฉัน
พูดอย่างเงี้ยอยากมีเรื่องเหรอฮะ
อยากมีเรื่องเข้ามา
ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ
ฉันก็ไม่ได้กลัวนะ
แม่ค้าอะไรปากขนาดเนี้ยบ้าหรือเปล่า
ฉันขายของนะ
เนี่ยป้านะเขาก็ทำเผ็ดเกิน ป้ายุ้ยอ่ะ คนเขาก็กินไม่ได้ดิป้ายุ้ย
ก็เมนูมันมีตั้งแปดหลายอย่าง
คุณป้าใจเย็นก่อนนะคะ คือพอดีป้ายุ้ยเขาเป็นแบบนี้อยู่แล้วค่ะ ใครๆเขาก็รู้กันค่ะ
เป็นแบบนี้เหรอ แต่มันไม่ได้หมายความว่าลูกค้าทุกคนน่ะจะต้องทนพฤติกรรมแม่ค้าแบบนี้นี่
ก็ถ้าติดว่ามัน
มันเอกลักษณ์ของฉัน
คุณป้าคะ คุณป้าอย่ามองป้ายุ้ยที่ภายนอกสิคะ อาหารเขาอร่อยนะคะ ลองกินดูก่อนไหมคะ
ฉันขายเอกลักษณ์ ฉันไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียว ถ้าจะกินเย็นตาโฟโน่นไปกินร้านทั่วๆไป ถ้าจะกินร้านฉัน เอกลักษณ์ฉันมันเป็นแบบนี้ก็ต้องยึดถือตามนี้
เออ เอามาลองชามหนึ่งฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเอกลักษณ์เนี่ยอาหารมันจะอร่อยสักแค่ไหน เอามาเลย
เส้นอะไร
เส้นใหญ่เย็นตาโฟ
แสบอะไรล่ะ
แสบตูดไปเลย
เออเดี๋ยวฉันจะทำให้มันแสบตูดจริงๆเลย ปกติไม่ได้เสิร์ฟให้ใครนะ
ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะอร่อยแค่ไหน อยากจะรู้นะ จะอร่อยเหมือนปากไหม อืม อืม เผ็ดได้ใจจริงๆ เฮ้ย อร่อยจริง โอ้ย เผ็ดซีดซ่าดเลย เก็บตังค์ด้วยจ้า
สี่สิบ
อืม
กินสักเกี้ยงเลย
เจยุ้ย ยังไงฉันก็ขอโทษเจยุ้ยด้วยนะ ไอ้ฉันเนี่ยก็ลืมไปว่าร้านค้าแต่ละร้านน่ะ แม่ค้าเขาก็มี character เป็นของตัวเขาเอง แต่ก็นิดนึงอะนะฉันก็รับไม่ได้นิดนึง
อืม ฉันก็ขอโทษเหมือนกัน ที่พูดจาไม่ดี แต่คนแถวเนี้ยเขาก็รู้อยู่แล้วว่าอันนี้มันเป็น character แม่ค้าเขาไม่ถือสาฉันกันหรอก
ป้ายุ้ย
อยู่ทางนี้
ป้าจ๋าวันนี้ฉันเอาเล็กเย็นตาโฟเผ็ดแสบปากพอนะ
จ้ะ
คราวที่แล้วอ่ะโอ๊ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้พูดเพราะ โอ้ ฝนตกป่ะเนี่ย